ผมเจ็บแอวมากเลยนะ สวัสดีครับผมแบกึกึ สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกือวันนี้พบกับรายการ แตกตามสไตล์แบกือการทำอาหารของพวกคุณสิง่ายขึ้นเพียงแค่คุณดูซ่อง Bigyai seehalad คือวันนี้ผมจะมาทำเมนูที่มีชื่อว่า คั่วผักใส่หัวแบะ เห็นไหมท่านผู้ชม มันคือ <laughs> โคตรเดี๋ยวมันคือ หัวแพะ ที่ผมไปล่ามาเมื่อคืนนี้ อ่ะอ่ะวันนี้ผมจะมาผัดนะครับท่านผู้ชม
เห็น เห็นมึงพาขี่รถดินอยู่
วันนี้ผมจะมาผัดอ่าหัวแบะ ใส่ผัก ดูนะครับท่านผู้ชมส่วนประกอบมันมันก็มีหลายอย่าง มีอ่าแป้งนัว แล้วก็ซอสหอยมีผักน้ำมันกุกน้ำปลาและที่ขาดไม่ได้ก็คือรสดีเพราะว่ามันจะเชอเพิ่มความแซ่บนัวหอมอร่อยให้กับทุกเมนู ขั้นตอนการแรกผม ต้องทำการ อ้าว ฮ้อน เอาโอ้ ตอนนี้ผมก็ทำการเออ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะครับท่านผู้ชม ต่อไปก็แค่ ผมว่าผมลืมเอาตะหลิวมานะ นี่ผมไปเอาตะหลิวมาแล้วนะครับท่านผู้ชม เราก็แค่เอ่อต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือการลืบเอาหนังหัวแบะนะครับท่านผู้ชมเราจะเอาแต่หนังและซีนมัน นี่ก็คือส่วนหู ส่วนหูนะครับท่านผู้ชม ลืบเอาแต่ซีนมันนะ มันเป็นแบะที่อยู่ในป่าอเมซอนนะผู้ชมมันหายากมากเลยนะ ดู เห็นไหมท่านผู้ชมซีนมันเป็นตาแซ่บมากเลย เห็นไหม อืม แก้มมัน เออ ตอนนี้เราก็แค่ทำการ ลืบ ลืบเอาหนังมานะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันจะเฮ็ดให้อ่าแซ่บ ปีเตอร์ นี่ไม่ใช่ปีเตอร์นะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็อ่า ได้หนังมันมาหลายเติมนะครับท่านผู้ชม <coughs> ผมจะเก็บใส่นี้เลย แล้วก็หั่นไปตอนน้อยๆเผื่อการย่ำมันจะแซ่บยิ่งขึ้น อืมอืมอืม ดูไว้นะครับท่านผู้ชมถ้าใครอยากทำเมนูแบบผม ก็สามารถเอ่อ เอาไปทำได้เพียงแค่ดูคลิปแบกือนะ นี่มันแพงนะท่านผู้ชมผมไม่ได้ซื้อมาถึกๆนะ ไอ้พวกหัวแบะนี่ เออ ผมว่าผมได้วัตถุดิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม ต่อไปแล้วก็แค่อ่าทำการ คั่วให้มันสุกก่อนนะครับท่านผู้ชม เอาลงไป ผัดให้มันสุก ต่อไปก็แค่ทำการปรุงรสนะท่านผู้ชม น้ำตาลถ้าใครไม่มักหวานก็ไม่ต้องใส่แต่ผมมักไง เอาฟ้าโอ้ น้ำปลา ใส่หน่อยหนึ่ง
ซีอิ๊วน้ำปลาอย่างนั้น
โอ้ยซีอิ๊ว ซอสหอย และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คืออ่ารสดีนะครับท่านผู้ชมผมแนะนำเวลาการทำอาหารต้องอ่าเอารสดีใส่เพราะว่ามันจะเพิ่มความอร่อยและก็หอมแซ่บให้กับทุกเมนูคือผมเลือกไซส์ตลอดเลยนะ รสดีเนี่ย รสดีลงไปท่านผู้ชม ใส่ได้หลายเติมนะเพราะว่าผมไม่ชอบใส่แป้งนัวไงเพราะว่ากินแป้งนัวแล้วมันอาจจะทำให้หมอยท่านหล่นก็เป็นได้ ต่อไปแล้วก็แค่ผัดนะท่านผู้ชม ผัดให้สิ้นแบะมันสุก ดู อ่ะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียอ่าเวลาเราจะมา ซอยมักพริกไว้ อืม ดูนะการทำอาหารของพวกคุณสิง่ายขึ้นเพียงแค่ดูช่องแบเกอร์ อืมอ่ะอ่ะ อ่ะ ต่อไปเราก็แค่ทำการเร่งไฟให้มันสุกกว่าเก่านะท่านผู้ชม
ນີ້ກໍຕີນເຕະໝໍ
เฮ้ย เดี๋ยวผมไปล้าง ตอนนี้ <laughs> ผมก็ทำการล้างตะหลิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ขั้นตอนอ่าสิ่งที่สำคัญเราต้องเฮ็ดให้มันสะอาดนะท่านผู้ชม ตอนนี้อ่าสิ้นแบ้เราเราจะซีมมึงสิ้นแบ้ก่อนนะ ลมแรงมากเลยท่านผู้ชมเพราะว่าฝนมันจะตกนะ โอ้โห ขั้นตอนต่อไปก็แค่ นำผักที่เราเตรียมไว้นะท่านผู้ชม ลงไป ลงไป เมนูนี้เหมาะสำหรับกินกับข้าวเจ้านะท่านผู้ชม ถ้าใครไม่มีข้าวเจ้าก็กินกับข้าวเหนียวก็ได้คือกันนะ ดู สิ้นแบะขึ้นมา ผมว่าผมว่าผมเริ่มจะเจ็บหลังแล้วนะ เราก็แค่ถ้าให้ผักมันสุกแล้วก็นำอ่า มักพริกและมะเขือเทศลงไปนะท่านผู้ชมเห็นไหม หน้าตามันก็แบบ เป็นตาแซ่บมากเลย ดู ถ้าใครทำไม่เป็นเพียงแค่ดูคลิปนี้คุณก็จะทำเป็นถ้าอยากให้มันอร่อยก็ ซื้อรสดีมาใส่นะผมขอแนะนำสินค้าตัวนี้เพราะว่าผม ใส่อาหารมาตลอดไงมันแซ่บ เออ ผมเจ็บแอวมากเลยท่านผู้ชม เร่งไฟนะท่านผู้ชมเพราะว่าไฟมันอยากคอย เออทำการเร่งไฟ เดี๋ยวผมจะนำเอาอ่ามักพริกที่ผมซอยลงไปเลยนะ เห็นไหมท่านผู้ชมหน้าตามันแบบ เปิดร้านอาหารได้นะถ้าใครดูคลิปนี้ เออ เห็นไหม ดู หน้าตามัน นี่ก็คือสิ้นแบนะ เดี๋ยวถ้าสักครู่นะท่านผู้ชมให้มันสุกก่อน ตอนนี้เมนูผมก็ทำการทำสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ขั้นตอนต่อไปผมจะมากินให้ทุกคนเบิ่งนะ อ่ะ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 มาดูใกล้ๆเห็นไหมมันเป็นตาแซ่บมากเลยเห็นไหมท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ทำการตักใส่จานเห็นไหมท่านผู้ชมเออ นี่ อือหือ ปั้ง ต่อไปผมก็อ่านำกระติบข้าว เดี๋ยวผมจะมากินให้ทุกคนเบิ่งนะท่านผู้ชมว่ามันแซ่บซ้ำใดผมรับรองว่าแซ่บนะ ดู อือหือปั้นข้าวเหนียวบักไงเลย อือหือ แซ่บ อือหือ ดูผัก <coughs> อือหือ โอ้ นี่ท่านผู้ชมคือหูแบ้ นี่หูแบ้ อือหือ อืม อือหือ จ้ำน้ำ น้ำมันโคตรนัวมากเลยท่านผู้ชม ถ้าขาดเมนูอ่าเออถ้าขาดเมนูถ้าขาดรสดีไปเมนูนี้คงจะไม่อร่อยปานไหนเพราะว่ามันจะเพิ่ม อ่าความแซ่บให้กับทุกเมนูนะท่านผู้ชมเห็นไหมผมทำเนี่ยผมก็อร่อยนะผมไม่ได้ขี้โม้นะ อืม อืม แซ่บใช่ปะ อืมน้ำมันแห้งนัวเว้ย ผักอะไรอ่ะ ซีนซีนซีน
ว่าอะไรกูเวียนหัว
เอาเป็นว่าขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมอ่านี่ก็คือการทำอ่าเมนูอาหารของแบเกอร์ ถ้าติดตามนะครับท่านผู้ชมว่า อี พี หน้าผมจะมาทำเมนูอะไรให้ทุกคนเบิ้ง บ๊ายบาย